วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่โรงแรม Plaza Athenee Royal Méridien นะครับแล้วก็มาที่ห้องอาหาร UTAGE ซึ่งเป็นห้องอาหารญี่ปุ่นชื่อดังของโรงแรมที่ดังที่สุดของประเทศไทยอีกหนึ่งแห่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผมอยู่กับคุณกุลธิดาพุชคณิตและก็เชฟลาวัยศรีจันทร์สวัสดีครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ห้องอาหาร UTAGE นะฮะก็เป็นห้องอาหารขึ้นชื่อของโรงแรมแห่งนี้ UTAGE แปลว่าอะไรครับเชฟครับ UTAGE แปลว่าอะไรครับไป
UTAGE แปลว่าความหมายของ UTAGE คือจุดนัดพบค่ะ
งานเลี้ยงอะไรสังสรรค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อาจจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้ค่ะเราสามารถทำที่นี่ให้เป็นจุดนัดพบ
ครับ เพราะเห็นภาษาจีนตัวคันจิ
ค่ะ
หมายถึงงานเลี้ยงหรือจุดนัดพบอะไรที่ว่าเนี่ยนะครับน่าสนใจมากทีเดียวนะครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเชฟ
ค่ะ
เรียนมาจากไหนฝีมือ ทำมากี่ปีแล้วครับเป็นเชฟมากี่ปีแล้วฮะ
ตอนนี้ ปีนี้ก็ครบ15 ปีพอดีครับผม
15 ปีแล้วฮะ
ครับผม
จนน่าจะดูเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ
<laughs> อาริกาโตโกซิมัตตะ
อะไรกันโอ้ เนียนจริงๆเชฟเรานะฮะ
ครับผม
มีอะไรที่เป็นนี่ signature ที่ตั้งอยู่มีอะไรเด่นๆบ้างครับวันนี้ที่มา
อ๋อตัวนี้นะครับผมจะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับชื่อว่ามัตสึซาชิมินะครับผมเป็น
อันนี้นะฮะมัตสึซาซิมิ
ครับผมเป็น
นี่
ปลาดิบรวมนะครับผมเป็นปลาดิบรวมนอกนะครับผม
ปลาดิบรวม
แล้วก็ถัดมาก็เป็นบุรีคามะชิโอนะครับผมเป็นส่วนแก้มของปลาบุรีนะครับผม
บูริคามะชิโอคืออะไรครับ โอ้นี่ส่วนแก้มของปลาบุรีนะฮะโอ้โหส่วนแก้มนี่เขาว่าอร่อยที่สุดใช่ไหมฮะกระพุ้งแก้มนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผมอร่อยที่สุดครับ
ปลาและปลาลิโอมีความโดดเด่นยังไงฮะ เดี๋ยวลองชิมดูเลยมีความโดดเด่นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตัวที่มันยังเป็นหนุ่มๆหนึ่งเขาก็จะเรียกว่าฮามาจินะครับผม
อร่อยมากครับ
ครับผมสำหรับที่แก่ขึ้นมาหน่อยก็จะนำมาย่างนะครับผมนำมาย่างแล้วก็นำมาต้ม
แล้วนี่แก่แล้วยังครับแก่แล้วใช่ไหมฮะ
ซีอิ๊ว แก่แล้วครับผม
แก่แล้วครับ
เลยได้
<laughs> แต่ทานแล้วจะหนุ่มต่อ
<laughs> ครับผม
โอ้โหอร่อยมากฮะอร่อยมากแล้วอันนี้นะครับ
แล้วก็ตัวเมนูถัดมานะครับผม
ครับ
ปีนี้เป็นปีมา
มะเสง
เป็นปีมาเสงนะครับเป็นงูปีงูครับก็คือเลยชื่อว่านาคามากิครับผม
มีงู นาคามากิประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นกุ้ง tiger prawn นะครับผม
ครับ
เป็นชุบเทมปุระชุบแป้งเทมปุระครับผมกุ้ง
นี่เป็นเนื้อกุ้งข้างในใช่ไหมฮะ และ
ข้างใน
ตัวที่เคลือบอยู่ข้างนอก
ตัวที่ cover เป็นอะโวคาโดครับผม
อะโวคาโด
แล้วก็ หยอดด้วยไข่ปลาแซลมอนนะครับผม
อีกทีฮะชื่ออะไรนะครับ
นาคามากิครับผม
นาคามากิโอ้โหเอาชื่อไทยผสมไปด้วย
ครับผม ครับผม
ทีนี้ตัวซาซิมิใช่ไหมฮะตัวปลาดิบเนี่ยนะฮะ ก็ มีหลากหลายมากมีปลาอะไรบ้างครับที่อร่อย
อ๋อมีโทโร่นะครับผมฮามาจิ มากุโระนะครับผมแซลมอนแล้วก็หอยฮอกกิไงครับหอยปีกนกครับผม
หอยฮอกไกได
ครับ
ฮอกไงอยู่ตรงนี้
ฮอกกิไง
นะฮะเอาตรงนี้นะฮะ
ครับฮอกกิไงแดงๆ
แล้วก็โทโร่อยู่ตรงนี้
ครับผม
นี่แซลมอน
ครับฮามาจิ
ฮามาจินะครับนี่โอ้โหน่าทานมากทีเดียว
ครับผม แล้วก็มากุโระ
คุณฝ้ายครับ ในช่วงเวลาพิเศษพิเศษแบบตอนร้านเนี่ยเปิดกี่โมงแล้วก็มีอะไรที่เป็นจุดดึงดูดที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมมาร่วมรับประทานบ้างครับ
ที่นี่เราก็จะเปิดเป็น2ช่วงเวลานะคะเป็นช่วงมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อดินเนอร์ค่ะช่วงมื้อเที่ยงก็จะเป็น 11โมงครึ่ง ถึงบ่าย2ครึ่งค่ะช่วงมื้อเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่6โมงครึ่งเป็นต้นไป
กลุ่มเป้าหมายที่มาที่นี่นอกจากคนญี่ปุ่นแล้วคนต่างประเทศให้ความสนใจขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะด้วยความที่โรงแรมเราเป็น business hotel อยู่แล้วอะค่ะนักธุรกิจในชาติต่างๆแล้วก็อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละค่ะที่มารับประทานอาหารญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีก็คืออาหารญี่ปุ่นก็เป็นอาหารที่ถูกปากคนไทย
อร่อยมากนะครับผมทานไปด้วยคุยไปด้วยท่านผู้ชมคงไม่ว่านะครับเวลามีน้อยนะครับถามเชฟนะครับว่าวิธีการเลือกสรรคัดวัตถุดิบเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะในอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะปลาดิบหรือซาซิมิต่างๆเนี่ยนะฮะเรามีวิธีการเลือกอย่างไรและมีกรรมวิธีในการที่จะไปแสวงหาที่มาของวัตถุดิบอย่างไรครับ
ครับผม อ๋ออันแรกต้องเลือกซัพพลายเออร์นะครับผมที่มี มากับเราช้านานนะครับผมแต่ผมไม่ขอบอกชื่อนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเรา
เดี๋ยวคนอื่นแย่งไปครับ
ผูกพันกันมา <laughs> นานแล้วนะครับคือด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็ ประสบการณ์ในการดูปลานะครับผมปลาที่ดีต้องตัวตาโต ตาใสนะครับผมเนื้อไม่บุ๋มครับผม
เดี๋ยวดูตาหน่อยครับ
เคล็ดลับง่ายๆครับ
ตาไหม ตาโตตาใสตาไม่บุ๋มและเนื้อปลาล่ะครับสีสันที่สวยงาม
<laughs> ครับผม พวกเนื้อไม่บุ๋ม เนื้อจะออกเป็นสีชมพูนะครับผม เนื้อสีชมพูกดแล้วไม่บุ๋ม ครับผมเป็นเนื้อปลาที่สดครับผม
ครับผมในส่วนของการ มาปรุงอาหารเนี่ยนะครับการประยุกต์เนี่ยอย่างกรณีนาคา อะไรนะมากิ
นาคามากิครับ
นาคามากิมากิก็คือสิ่งที่มันม้วนใช่ไหมฮะเป็นม้วนๆนะครับผมชอบแคลิฟอร์เนียมากิเทมากิอะไรเงี้ยอร่อยมากนะครับนาคามากินี่ก็เป็นชื่อถ้าฟังดูแล้วก็ครีเอทีฟ
อ่าใช่ครับเป็น ครับผมครับผม ครีเอทีฟ
นะคือว่านำของไทยชื่อไทยมาผสมคือไม่เคย
ครับผม
ไปมาหลายร้านไม่ได้ยินนะฮะมีร้านนี้ แล้วแสดงว่าเราก็จะมีการประยุกต์แต่ละร้าน
ประยุกต์เรื่อยครับผม
ใช่ไหมฮะแต่ละช่วงเทศกาล
ครับผม แล้วแต่เทศกาลครับผม ไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นหรือของไทยแล้วก็สามารถ ประยุกต์มาใช้ได้เหมือนกันครับผม
ครับ อันนี้คือถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การขายของเนี่ยนะฮะจำเป็นจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ประกอบไปด้วยนะครับคุณฝ้ายครับในช่วงเวลาพิเศษพิเศษนะครับจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษแต่เมื่อว่าหลายคนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยบางแบบครอบครัวบางคนจัดงานวันเกิดปีใหม่งานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยได้เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะเราก็จะมีห้อง private 2ห้องอยู่แล้วแล้วก็สามารถโทรมาสั่งจองล่วงหน้าได้ค่ะอย่างวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีโปรโมชั่น Saturday All You Can Eat ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ค่ะเป็นมื้อ lunch ค่ะซึ่งเป็นอาหารทะเลจากญี่ปุ่นสดๆแท้ๆเลยค่ะแล้วก็
โอ้ละ สุดยอดเลย
ของ Sunday ก็มีค่ะ Sunday All You Can Eat
โอ้โหนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับบรรยากาศภายในห้องก็ตกแต่งด้วยโคมไฟ3ดวงนะครับตกแต่งแบบ Japanese ญี่ปุ่นนะฮะเป็น modern นะฮะมีซูชิบาร์แล้วก็มาเป็นครอบครัวเพื่อนสนิทนักธุรกิจได้หมดนะครับแล้วก็มีชุดซาซิมิ ชุดปลาซาบะย่างเกลือหรือซอสเทริ ยากินะครับแล้วก็ชุดจานเด่นของที่นี่ก็มีซูชิปลาแซลมอนนะครับ
ครับผม
มีซุปกาทะเลนะครับมีหัวปลากระพงต้มซีอิ๊วมีเนื้อมัตสึสกะทะเลกระทะร้อนโอ้โหมัตสึสกะนี่ถือว่าเนื้อที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ว่ากันว่าต้องอะไรนะฮะให้ดื่มเบียร์เคล้าเสียงเพลงนวดนุ่ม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 อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็พอทานก็อร่อยดีแล้วก็มีสาเกชิโนบุอะไรต่างๆด้วยนะครับมีชาเขียวร้อนด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมที่สนใจก็
ครับผม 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 ดื่มเบียร์ครับครับผม <laughs>
026508800 นะครับขอสายเชฟก็ได้ขอสายคุณกุลธิดาก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับมาติดต่อได้เลยนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับ ก็จะมีคำถามพิเศษนะครับถามท่านผู้ชมว่าเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และการประยุกต์ทั้งความเป็นไทยและญี่ปุ่นของเชฟนะครับนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับนี่เหลือชิ้นสุดท้ายพอดีนะทานจะหมดแล้วนะครับถามว่าชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรใบ้ให้นิดนึงนะครับว่า เดี๋ยวนะฮะ มันมีคำว่ามากิ ใบ้นิดนึงว่ามากิสองคำหนึ่งคำสองพยางค์หน้ามากิคืออะไรจุดจุดจุดมากิชื่อของเจ้าตัวเนี้ยที่ผมกินจะหมดแล้วเนี่ยนะฮะชื่อว่าอะไรตอบถูกก็จะมีของที่ระลึกมอบให้นะครับเป็น Gift Voucher นะครับของที่ร้านห้องอาหาร UTAGE นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมแทนคุณและคุณฝ้ายคุณธิดาและก็เชฟลาวัยนะครับ
ครับผม
ลาวัยแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับพบกันใหม่โอกาสหน้าทาง TNN 2 True Vision 8 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ